ก็นี่นะฮะ จะเป็นอีกหนึ่งวิหารที่เราจะเดินทางมากันนะฮะ เราต้องเคลียร์อะไรปะเนี่ย ต้องหาปริศนาแก้ไขปริศนาอะไรหรือเปล่า ถึงจะเข้าไปได้หึไปคุยกับรูปปั้นก่อนอันดับแรก น่าจะคุยตรงนี้เหรอ กดอะไรอะ อ๋อ พุ่งเงี้ยเหรอ โอเค ได้ครับ ขอบคุณครับ มา
ทำบ้าน
หาคำใบ้ใช่ไหม เรามาหาปริศนาคำใบ้กันดีกว่าทุกคน
เฮ้ย เก็บเก็บ
เก็บอะไรอะ
ตัวตัวขวาเลย
ธนูไหม คุณตัวขวาหนูขวาใช่ไหม ไปกัน นี่ นี่สองนัดจอดครับโปรดเรียกผมว่านักแอโร่ในตำนาน คือมันง้างไปแล้วไง เฮ้ย ไม่ drop อะไรหรอ อ๋อ drop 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 เฮ้ย เรียบร้อยครับ อย่าให้ผมมีเวลา ผมเล็งเล็งเก่งนะครับ ไปหาคำปริศนาของเขากันทุกคน มันจะอยู่ตามเสาหินใช่ไหม นี่ไง โอ้โห ตัวเบิ้งเฮิง